พลังงานอ่ะถูกปัดไปแล้วด้วยคลื่น เวลาเราเราเราสวดเนี่ยมันจะเกิดขึ้น vibration นี่มันเป็นกฎแรงดึงดูดเลยนะ เรากล่าวถึงบทสวดเนี่ย คลื่นพลังงานนั้นจะวิ่งมาหาเราทั้งไปทั้งกลับสิบสี่ครั้งเลยนะ แค่เรานึกเมื่อเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย คลื่นพลังงานเนี่ยเหมือนเราเชื่อมนะนี่คือการเชื่อมพลังงาน แล้วก็เป่าออกไป คือเราปรับเนี่ยเราเหมือนคลื่นพลังงานก็เข้าไปในตัวบุคคลนั้นก็จะไปปรับคลื่นดินน้ำลมไฟ จะไปปรับคลื่นนะครับมันปรับตั้งแต่ ดี เอ็น เอ เซลล์ปรับหมดนะครับเพราะร่างกายเนี่ยมันประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟอยู่แล้วผู้ที่มีวิชามหาระงับติดตัวไว้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีมาก ดีมากๆเลย เวลาผมเนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยผมเป่าเยียวยาตัวเองเป่าใส่น้ำเนี่ยแล้วเรานึกว่าบทสวดนั้นวิ่งลงไปในน้ำเลยไปลงลงไปจริงๆนะครับ แล้วมนตาเนี่ยวิ่งน้ำนี่หมุนเลยนะผมยังไม่เคยบอกใครเลยนะน้ำนี่หมุนเลยนะครับเกิดแรงสั่นสะเทือนเพราะหนึ่งเราเชื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าวางใจเวลาเราเป่าเนี่ยน้ำในร่างกายเรามันจะสั่นสะเทือน อ่าแต่นี้มันจะไปตามเลือดเลยแล้วเลือดเราเนี่ยมันสูบฉีดทั่วร่างกาย นี่แหละเคล็ดลับวิชาเป่ามหาระงับเพราะส่วนหนึ่งเป่าไปมันไปที่น้ำ คลื่นไวเบชั่นก็สั่นสะเทือนแต่เนี้ยพวกสารพิษหรือพลังงานอะไรที่มันเกาะติดตามเส้นเลือดผนังเลือดตามกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยซึ่งมันมีน้ำอยู่แล้วเนี่ย มันจะถูกขับออกไป มันไปถึงโมเลกุลน้ำเลยนะ สั่นสะเทือน แล้วผู้ที่เป่าเนี่ย รักษาตัวเองด้วยนะไม่ใช่แค่ผู้ป่วยมานะผู้เป่าเนี่ยก็จะมีสุขภาพแข็งแรงไปด้วยนะมีหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะว่า มาเป็นหมอเป่ามารักษาเขาตัวเองต้องป่วยไม่ใช่นะครับ เราสวดมนต์เนี่ยมันเกิดขึ้นเสียงที่เราด้วยและเกิดขึ้นเสียงที่เขาด้วยเราเป่าออกไปเนี่ย ผมสังเกตแล้วหมอเป่าสุขภาพดีทุกคนเลยหน้าตาแจ่มใสมากหมอต้นเนี่ย ผมเห็นตอนนี้หมอต้นเนี่ยโอ้โหออร่าแสงสว่างมาก ยิ่งยิ่งยิ่งให้ยิ่งเป็นผู้ให้ ยิ่งสว่าง มันเหมือนว่าเรายิ่งเป็นผู้ให้เรายิ่งนอบน้อมขึ้น เรายิ่งอ่อนโยนขึ้นเรายิ่งรู้สึกว่า เรายิ่งเห็นเรายิ่งปล่อยวางได้เร็วด้วยอันนี้มันผมต้องขอชื่นชมเลยบูบรรดาหมอหมอมีจิตใจเมตตามาก เกิดพลังงานมวลรวม มันเกิดพลังงานมวลรวมขึ้นมาเหมือนพลังงานมวลรวมบริเวณนี้ดีมากบางทีคนไข้มานะ ไม่ทำอะไรอ่ะหน้ามืดมืดดำดำค้ำๆมานั่งเนี่ย หน้าสว่างเลยนะเขารับคลื่น เขาได้รับคลื่นจากพลังงานมวลรวมบริเวณนี้ต้นไม้นี่ก็รับคลื่นต้นไม้ก็มีเทพาอารักษ์มีเทวดาอยู่เขาก็ได้รับกระแสตรงนี้ เนี่ยมันเหมือนกลายเป็นจู่ต้องมีกลายมันเหมือนเทวดามาชุมนุมกันนะ เยอะมากเท่าที่ผมจับคลื่นนะ คือ ผมสังเกตหลายคนเลยมีปัญหาทางใจ พอเดินเข้ามาเฮ้ยเขายิ้ม เขายิ้มเลยนะมันรับคลื่นอัตโนมัติคลื่นพลังงานด้วย และจากการที่เราเป่ามนตราไม่ได้ไปไหนยังวิ่งอยู่เต็มไปหมดเลย พลังงานบนโลกนี้ทำไว้แล้วไม่ได้ไปไหน เรา นักปฏิบัติเลย เลยจะไปหาครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยะเพราะว่ากระแสจากท่านน่ะ มันจะส่งถึงเราพลังงานไม่ได้ไปไหน พลังงานยังอยู่ทุกที่เราก็สามารถเชื่อมต่อได้หลายคนเนี่ยสามารถเชื่อมพลังงานตรงนี้ได้ พอเข้ามาก็จะรับขึ้นอัตโนมัติเลย แล้ว ผม ผมนึกภาพนะผมอธิษฐานเลยว่า มีผู้มาสืบวิชาเป่ามหาระงับเนี่ยทั่วโลกเยอะมาก ผมยินดีมากว่าตอนนี้มี คนไทยที่ไปใช้ชีวิต ที่ต่างเมืองนอก มาสืบวิชาเป่ามหาระงับเนี่ยผมยินดีกับท่านด้วยว่าท่านคือผู้ที่โชคดีหรือจักรวาลได้ คัดเลือกและคัดสรรท่านแล้ว คิดดูนะครับ ถ้ามี ผู้ที่สืบวิชาอยู่ทั่วโลกแล้วเป่ามหาระงับพร้อมกันนะแล้วเป็นคลื่นพลังงานเดียวกันจะวิ่งหากัน และคิดดูเนี่ยคลื่นพลังงานบนโลกเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้นะครับด้วยคลื่นแห่งความรักและความเมตตาเนี่ย คลื่นพลังงานดีๆสวดพร้อมกันเนี่ยผมยังเคยคิดเล่นๆว่าโอ้โหเราจัดซูมนะ เราสวดเพื่อโลกสวดเป่ามหางับเพื่อโลกอ่ะ โอ้โหมันมันงดงามมากนะครับด้วยคลื่นเนี่ยคลื่นจากคนผู้เนี่ยจากหมอเนี่ย ผู้ให้เนี่ยต่างๆเนี่ยจะถูกส่งอะไรเขาเรียกพลังงานมวลรวมจะถูกดึงออกไปใช้ ถูกใช้เพื่อปรับคลื่นพลังงาน สังเกตดูนะครับตรงไหนมีผู้ที่มีจิตที่สว่างแล้วมีความรักความเมตตาตรงนั้นจะเจริญมาก